สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิว เครื่องตัดหญ้าเจ้าพระยารุ่นทรง NB สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะมาสตาร์ทเป็นครั้งแรกนะครับ ผมจะได้มาเซตรอบเดินเบานะครับ ผมก็ได้เติมน้ำมันที่ผสม ทู ที เรียบร้อยแล้ว อัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง นะครับ ก็จะใช้วิธี สตาร์ทเปล่า สาม ทีโดยปิดสวิตช์นะครับ สตาร์ทเปล่า สาม ทีโดยปิดสวิตช์ผมก็จะเปิดวาล์วน้ำมันแล้วก็ดันโช้คขึ้นนะฮะ สตาร์ทเปล่า สาม ที หลังจากสตาร์ทเปล่า สาม ทีแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดสวิตช์ไฟนะครับ ดูว่าเครื่องจะติดไหมนะฮะ น้ำมันใส่เรียบร้อยนะครับ ก็จากการสตาร์ทก็ติดไม่ยากนะครับ สองชึ่งก็ติดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมมาตั้งรอบ รอบเดินเบาหน่อยด้วยการใช้ ไขควงแบนแฉกนะครับ ที่เขาให้มา ขันกับสกรูตัวนี้นะฮะ ขันเข้า ขันเข้าหรือขันออกผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ติดก่อนนะครับ มันจะมีสกรูที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ โอเคครับ จากการ ตั้งรอบเดินเบานะครับ ขันเข้านี่จะเป็นเร่งนะครับ ถ้าขันออกก็จะเป็นเบานะฮะ ขันตามเข็มนี่ก็จะเร่งเข้า ถ้าขันหมุนออกก็จะเบา ดังที่ได้ทำให้ดูแล้วนะครับ ดูกันอีกทีครับ ขันออกครับ ก็สำหรับการสตาร์ทครั้งแรกของเครื่องตัดหญ้าเจ้าพระยาทรง NB สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าง่ายครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ แล้วเราก็มาปรับสกรูเดินเบานะครับ ถ้า โดยการใช้ใส่สกรูสกรูแบนนะครับ ขันเข้านี่จะเป็นการเร่งเครื่องนะครับ ถ้าคลายออกก็จะเป็นการเบาเครื่องนะครับ ขันเข้าย้ำอีกทีนะครับ ขันเข้าเป็นการเร่งขึ้นนะฮะเครื่องก็จะมีรอบที่สูงขึ้น แต่ถ้าเราคลายให้ได้รอบเดินเบาที่เครื่องไม่ดับนะครับ จะได้ประหยัดน้ำมัน นะครับ ก็ง่ายๆครับทำไม่ยากเลยสำหรับ การ set up รอบเดินเบา โดยการใช้ ไขควงแบนนะครับเซตที่ สกรูนะฮะเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะฮะ นี่นะครับสกรูตัวนี้นะฮะ สกรูตัวนี้ ที่มันมีลักษณะมีสปริงด้วยนะครับสกรูนี้เป็นสกรูหัวแบะหัวแฉกหัว หัวแบนนะครับ สกรูแบน ขันเข้าครับจะเป็นการเร่งรอบถ้าคลายออกจะเป็นการลดรอบครับ ก็ทำไม่ยากนะครับ ทำกันไม่ยากสำหรับ การ set up นะครับ รอบเดินเบาให้กับเครื่องตัดหญ้าเจ้าพระยา ทรง NB สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ผมก็สตาร์ทให้เพื่อนดูแล้วนะสตาร์ทเครื่องติดง่ายมากนะครับเพราะนั้นไม่อยากซีเรียสเลยนะฮะสบายมากๆเดี๋ยวเรามาทำให้ดูอีกทีนะครับ การสตาร์ทเครื่องปรับสวิตช์ลงนะฮะ กดไว้ ก็ตามนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็รีวิวสั้นๆนะกับเพื่อนๆในช่องนะครับสำหรับ การสตาร์ทครั้งแรกนะครับของเครื่องตัดหญ้าเจ้าพระยา NB สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คนประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการใช้งานเครื่องตัดหญ้า เจ้าพระยาทรง NB สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คนประโยชน์กับเพื่อนได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนชอบกดไลค์ครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ